สวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับ อยู่ที่บ้านลำภูพาน ตำบลพระตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับวันนี้ก็จะมาทำฮอร์โมน เร่งดอกเร่งผลนะครับ แบบคนขี้เกียจแล้วกันนะครับ มาดูส่วนผสมช่างแมวก่อนเอาง่าย ๆนะครับ โอเค ที่หาได้ในสวนนะครับ ก็จะมี ที่หาได้ก็มีสับปะรดนะครับ มีมะละกอสุกนะครับไอ้นี่เมื่อกี้ไก่มากัดแทะนะครับ แล้วก็ที่ซื้อเข้ามาก็จะมีพวกน้ำตาลทรายนะครับ นมสดกล่องหนึ่งนะครับนมจืด150ขวดหนึ่งแล้วก็นมเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยว แล้วก็มีเกลือนะครับ เกลือซองหนึ่ง แล้วก็มี ผงชูรสนะครับ ไข่สี่ฟองนะครับ ยังขาดอะไรอีกแล้วก็จะมี ไข่สี่ฟองแล้วก็มีเปลือกไข่เก่าที่กินแล้วนะครับ นี่ขนาดห้อยวันนี้ไอ้สุนัขยังกัดนะครับเนี่ย ที่เรากินแล้วเหลือเปลือกนะครับเปลือกเก็บไว้นะครับ จะมาใช้ ครกนี่ตำนะครับตำ หมัก1 เดือนยังขาด หน่อกล้วยนะหน่อกล้วยเดี๋ยว มีดก่อน กล้วยนี่ต้อง กล้วยที่ว่าเราตัดเครือไปแล้วนะครับ กล้วยที่ แก่แล้วตัดเครือไปแล้วยังไม่ได้ตัดต้นนะครับเดี๋ยว ก็มีต้นไหนบ้างพอเขาตัดไปอยู่ จะทำฮอร์โมนนะครับ เร่งดอกเร่งผลนะครับ นี่นะครับต้นนี้ ตัดเครือไปแล้วนะต้องการแกนกลางเขา แกนกล้วยนะครับ แกนหน่อกล้วยนั่นแหละ ต้นที่แก่จัดนะครับ เอาลูกไปแล้วนะครับ ยังเหลือต้นยังไม่ได้โค่นนะครับ ช่างมันต้องโค่นต้นกัน จะเอาหน่อเขานะครับ อันนี้เป็นน้ำเยอะนะครับกล้วย ฝนตกเลย โอเคเราต้องการหน่อด้านในเขานะฮะ โอเค ให้มันขอปอกกันนะครับ เราจะเอาหน่อกล้วยตรงกลางเขานะครับ โอเคไม่สะดวกครับมือเดียว โอเคแกะกาบกล้วยออกนะครับเปลือกกล้วยออก ก็จะได้แกนกล้วยนะครับทั้งดุ้นนะครับ ก็ประมาณ เมตรครึ่งได้นะครับ ลำก็ประมาณ1 นิ้วนะฮะ แกนกลางเขา โอเค กล้วยที่เอา ตัดไปแล้วนะครับ แกนกลาง เดี๋ยวต้องใช้ กระสอบมาลองก่อนนะฮะลอง สับก่อน เปลือกไข่ก็หล่นเต็มเลยต้องเก็บเปลือกด้วย เดี๋ยวกระสอบมาลองก่อนก็ตะไคร้ก็จะ สับแล้วก็จะสับเลยนะครับ เอาทั้งเปลือกทั้งอะไรเลย นี่ก็เดี๋ยวใช้มีดพานี่แหละสับเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แบบคนขี้เกียจครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นฝอยๆประมาณครึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวขอสับแป๊บหนึ่งไม่สะดวกมือเดียวโอเคสับได้ประมาณนี้นะครับ หยวกกล้วย ที่มีเก็บลูกไปแล้วนะครับ เก็บเครือกล้วยไปแล้วต่อไปสับปะรดต่อนะครับ เอาทั้งเปลือกเอาทั้งในนะไม่แก่เท่าไหร่เอาเท่าที่มีในสวนนะครับ โอเคสับปะรดก็หั่นแล้วนะครับ จริงต้องสับปะรดสุกนะครับไอ้นี่มีแค่นี้ในสวน ก็จัดการเลยนะครับ เร่งดอกเร่งผล ตามธรรมชาตินะครับ โอเคเดี๋ยว เอาส่วนผสมไปรวมกันครับ ชนะก็ใช้นี่แหละถัง ที่มีอยู่ถังหูหักนี่แหละหูหักแล้วไม่ได้ใช้ ก็จะวางใส่น้ำใส่อะไร เดี๋ยวเรามาผสมส่วนนี้ก่อน เพราะไอ้นี่ไอ้มะละกอมันง่ายอยู่แล้ว ก็เทาะไข่ จงน้ำจืดแรงต่างนะเคาะไข่กัน ไข่ไก่นะครับเปลือกก็ใส่โคกไว้ตำนะครับ แคลเซียมอีก สี่ฟอง ตำก็ได้ไม่ตำก็ได้ถ้าตำก็จะ เร็วกว่านะครับ อุ้ยหล่น ยังไม่อะไรเลย เปลือกบางมากนะไข่ โอเค ไม่เป็นไร มีมะละกอมีนี่อยู่ นมเปรี้ยว เปรี้ยวอะไรก็ได้นะครับ เปรี้ยว นมจืด ชูรสเกลือเกลือก่อนนะ เกลือหนึ่งห่อเล็กนะครับ เกลือทะเล ใส่ไปห่อหนึ่งเลย แล้วก็นม จืด นมจืดนะครับ นมสดนะครับ จืดนั่นแหละ เอ็มร้อย เอ็มร้อย จะฝาเดียวก็ได้นะครับ อะไร มีเป็นขวดก็เป็นขวดไปเลย ตาล 1 กิโลนะครับ ตาลทราย สูตรคนขี้เกียจ น้ำตาลทราย ใส่ไปเลยครับ เรียกว่าลูกทุ่ง ลูกทุ่งนะครับ ตาลละลายไปเลย ผงชูรสนะครับ 10 บาท ห่อละ 10 บาทนี่ห่อหนึ่งนะครับ โอเค ใส่เข้าไปครับ โอเค แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ละลาย ของทุกอย่างแล้วเราก็จะทำไข่ทอดนะครับ <laughs> เอาไข่มาเพิ่มแล้ว ฟองที่สี่หล่นไปโน่นนะครับ แค่สามเอง โอเค เดี๋ยวไข่เพิ่มอีกฟองกัน โอเค ไข่มาเพิ่มอีกฟองครับ เปลือกก็ตำ เอาใหม่หน่อย ไข่ โอเค เราใช้ในนาข้าวได้นะครับ ข้าวเริ่มเขียวแล้ว อีก 1 เดือนฉีดได้ ต่อไปก็เตรียมผ่ามะละกอลงใส่ในถังเลยนะครับ ตอนนี้ไก่เอาไปกินแล้วเกือบครึ่งหนึ่ง ลูกที่สุกนะครับ เมื่อกี้วางไป เตรียมของมาวางไว้ข้างนอกเรียบร้อยเลย เดี๋ยวช่างแมวแกะเมล็ดออกก่อนนะครับ แล้วก็ซอยๆ ใส่เลยนะครับ สับๆ ใส่เลย โอเค ตอนนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็เปลือกไข่สุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวก็เอานั่นมาใส่ หน่อกล้วยกับสับปะรดนะครับ โอเค แล้วสับปะรดก็ใส่ลงไปนะครับ น่าจะเต็มพอดีนะ แล้วก็ใช้มือคนหน่อยนะครับ จะพอดีนะครับ เดี๋ยวมันแห้งก็จะยุบลงไป ตอนนี้ยัง นั่นอยู่ ยังสดอยู่นะครับ แล้วก็ยุบลงไปเองแหละ คนแป๊บนึงครับ เข้าแล้วนะครับ โอเค ต่อไปก็ เอาเปลือกไข่มาตำนะครับ ตำทีละเล็กทีละน้อย เพิ่มแคลเซียมนะครับ ไข่ใส่ทีหลัง นี่ใส่พร้อมกันก็ได้นะครับ แต่นี่มันจะง่ายอยู่ โอเค เดี๋ยวเปลือกไข่ที่เก็บไว้มารวมกัน ค่อยๆตำนะครับ โอเค ใส่ ไปหมดนะครับ แล้วก็ ตำตำ เบากัน ให้มันยุบก่อนนะฮะเปลือกไข่มันแตกง่ายอยู่แล้วนะ เยอะเลยครับ แคลเซียมเยอะเลย เปลือกลำต้นแข็งแรง มีฉีกไม่หักง่ายนะครับ เหนียว คงจะไม่ละเอียดมากครับมันผ่านพอ น่าจะโอแล้วมั้ง โอแล้วครับ จะใช้ช้อนก็ได้นะ ช้อนตักใส่ จะมือก็ได้ครับ มันเป็นของธรรมชาติแล้วมันจะได้คลุกเคล้าได้ สลับ ด้านกัน เอาบนมาล่างเอาล่างมาบนก่อนนะครับ ไข่จะได้ลงไปล่างด้วย ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ อันนี้ก็นั่นอย่าง เดี๋ยวไปสัก1 เดือนก็จะยุบลงนะฮะถ้าด่วนก็10 วันนะครับ ถ้าไม่ด่วนก็1 เดือน เราใช้ก็ คนช้อนตักได้หรือว่าจะ ใช้ผ้าขาวบาง กรองแล้วก็บิด ใส่ขวดเก็บนะครับ แล้วก็ทำไว้ใช้ที่สวนนี่แหละ เรามีอยู่แล้วก็ ต้องทำไว้นะครับจะได้ไม่ต้องซื้อเขา ทำแบบคนขี้เกียจครับ มีอะไรก็ใส่ใส่ใส่นะครับ ต้องวิชาการเยอะนะครับ ผลไม้สุกยังไงก็ บำรุงผลอยู่แล้วนะครับ แกนกล้วย เข้ากัน ไม่ต้องเติมน้ำนะครับเดี๋ยวก็จะน้ำนี่จะขึ้นเอง จะสกัดออกมาเอง นะเริ่มยุบแล้วครับนี่น้ำเริ่มมาแล้วนะ กล้วยออก โอเค อันนี้ก็พอครับ แล้วก็หา กระดาษไม่มีกระดาษก็นี่แหละมาใช้ที่สวนมีแค่นี้นะครับ สอบปุ๋ยแล้วก็เดี๋ยวหา เชือกรัดนะครับ ตัวนี้อากาศจะถ่ายเทออกได้ด้วยนะครับ มันจะมีเหมือนรูอากาศอยู่ ก็เก็บไว้1 เดือนหรือ10 วันนะครับก็ใช้ได้เลย โอเคก็รัด ใส่ไฟนี่ให้แน่นนะครับ เดี๋ยวยกเก็บไว้ที่ร่มนะครับ ไก่ โอเคเก็บไว้ในร่มนะครับข้างนี้แหละ ถังน้ำมัน EM แล้วก็ต้นพันธุ์มะม่วงแหละ น้ำมันเห็ดก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ โอเคละ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและชมงานก็ลองดูนะครับเผื่อใครจะ ทำใช้เองไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ ลงทุนไม่กี่บาทก็ใช้ก็ ถ้าเร่งออกดอกก็2 ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ แต่ถ้าออกดอกแล้วก็ใช้ลดลงมาเหลือแค่ช้อนเดียวนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับในการฉีดพ่นนะครับ ทั้งลำต้นทั้งใบนะแล้วแต่ ฉีดตามใจเลยครับเพราะของเรารวมอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับแล้วชมงาน นะครับช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ด้วยนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็สวนนะครับ บ้านสวนนี่แหละช่วงนี้ ไก่ก็มาอีกแล้วเนี่ย จะ มาเขี่ยแกบนะครับ